รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับก็สวัสดีมิตรรักนักปั่นนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FPK 1988 วิน1นะฮะ ก็เวลา 15:36 น.นะฮะมา งบ200นะทุกคนแอดจะมาไล่ตั้งแต่ 9 ให้ดูเลยดีกว่า ไล่ตั้งแต่ 9 นะ10 รอบเหมือนกันครับตามสเต็ปตามสไตล์ของแอดนะทุกคน จะไล่10 รอบ auto turbo ตลอดนะฮะสังเกตดูนะธรรมดาเนี่ยแอดไม่ค่อยไปเท่าไหร่นะ เพราะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีนะเพื่อน สเต็ปของแอดก็ประมาณนี้แล้วกันนะ สวยฮะ มาครับมาดูว่างบ200เราไล่ bet แบบนี้ จะมาดีจริงหรือเปล่านะไม่มาก็ขออภัยด้วยนะฮะบางทีมันก็ไม่มานะ ทุกคน แอดจะไล่ที่มันไม่มีจุด5นะ เดี๋ยวเราก็ข้ามไปเลยนะ12 15นะ30เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงว่า30เราจะไปไหม ถ้ามันมาแบบนี้เรื่อยๆก็อัพไปเรื่อยๆนะทุกคนแต่แอดจะไม่ไปที่มันมีจุด5ละกันนะครับ12นะฮะ12มาหรือเปล่ามานะแอดว่าสวย โอ้โหโล่ไม่ลงฮะ อุ้ยโบนัสมา แสดงว่ามานะทุกคนแบบนี้โบนัสเข้าเร็วมากนะ โบนัสเข้าเร็วมากมาดูกันฟันสิงโตดีกว่าจะทำทริคฟันสิงโตด้วยนะ อาจจะกด กันเรานับนะ1ซ้ายเนี่ยเป็น1นะกลางนี่ก็2อันที่3นี่ก็อันสุดท้ายนี่ก็อันที่3นะขวามือเราก็1 2 3นะอาจจะไป2 2แล้วก็3แล้วก็1 1นะ กดตรงกลางอ่ะ2รอบนะ2 2เอ้ย1 1กด2ครั้งนะ อันที่2เนี่ยแล้วก็อันที่3เนี่ยกด1ครั้งแล้วก็ไป1 1 2ครั้งวนไปนะทุกคนอ่ะเริ่ม โอ้โห รอบแรกโดนโล่ฮะเดี๋ยวกดไปทีนึงนะ มาเจอสูตรฟันสิงโตหน่อยเพิ่งคิดได้นะอย่าไปเรียนนะ อย่าไปเรียนแบบนะฮะ มาไหมโอ้โหไม่โดนนะไปอันที่3นะตอนนี้ อันที่3เจอโล่ครับทุกคนอันที่1 2รอบนะ โอ้ยจะได้วนไหมเนี่ยถ้าเจอโล่ก็ไม่ได้วนแล้วนะ โอ้เจอโล่ครับหมดสิทธิ์ครับสูตรนี้ อย่าเลียนแบบนะฮะเจอแต่โล่ครับโอเค โอ้เขาโบนัสทั้งทีทุกคนได้แต่โล่นะฮะ สุดไม่ได้เรื่องนะต้องคิดใหม่ แล้วก็ว่าวอะแล้วก็ว่าวยาวแล้วอุ้ย อุ้ยเข้าโบนัสแล้วก็ว่าวอะทุกคน นี่นะครับถ้าเข้าโบนัส big win free spin อะไรเนี่ยมันก็จะแบบจะดูดประมาณนี้ทุกคนทางที่ดีอะถ้าเราไม่ทำ trick อะไรอะ แนะนำให้ลด bet ดีกว่านะ ลด bet ไปต่ำๆนะฮะ แต่นี่แอดจะทำ trick ให้ดูไงนะไป15อ่ะ ขึ้นที่15เป็นไงได้อยู่ เฮ้ย อุ้ยโบนัสอีกแล้วทุกคนโบนัส2รอบรอบนี้จัดสูตรเดิมนะเอาเหมือนเดิมเอาเหมือนเดิมอ่ะให้มันรู้แล้วรู้รอด อ่ะ มาเอาเหมือนเดิมเลยไม่เปลี่ยนสูตรหรือว่าเปลี่ยนนะ เปลี่ยนดีกว่าเอากดอันสุดท้ายก่อน2รอบ กด2รอบอ่ะกดอันสุดท้าย2รอบกดอันกลาง2รอบกดอัน1 2รอบวนไปอ่ะ เอา2 2ดีกว่าโอ้โดนโล่อีกแล้วเพื่อนๆเฮ้ยโดนโล่อีกแล้วอะ อะไรนี้เนี่ยเข้าโบนัสบ่อยแต่ได้แต่โล่ครับ โล่อีกแล้วโอ้โห แอดว่าน่าไม่ถึงอันแรกฮะทุกคน โอ้สูตรอะไรเนี่ยสูตรฟันสิงโต โดนทีเถอะ ไม่โดนฮะไม่โดนนะต้องย้ำอ่ะเขาย้ำอยู่แล้วนะเพราะ2รอบนะ เอา เรียบร้อยฮะไม่ถึงอันแรกนะโอ้โห ทีหลังอ่ะไม่ต้องคิดนะว่ากดอันไหนกดมั่วไปเลยเดี๋ยวเข้าอีกรอบหนึ่งขอให้เข้าโบนัสอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวกดมั่วไปเลยนะ อ่ะ เฮ้ยก็400นะทุกคน งบ200อุ้ยสวย free spin ไม่ได้ฮะ โอเคจบนะไป30ดูว่าจะมาไหมนะทุกคน เฮ้ยแต่มันมาดีนะอุ้ย มาดีครับ อุ้ย30เริ่มว่าวเยอะฮะว่าวไป3รอบฮะ รู้สึกว่าว่าวเยอะนะทุกคนมาก็มาแต่ทุนนะ โอเค45แล้วกันนะไปถึง45ก็พอนะ60ไม่ต้องนะทุกคน ไล่ไปทีละ10นะแต่แอร์รู้สึกว่า bet เยอะมันยิ่งไม่มานะ นี่ มาไหม bet เยอะๆ bet เยอะๆ ได้โบนัส2นะโบนัสลงมาอีกสักรอบ ที่45โบนัสช็อตนี้สวยมีต่อไหมไม่ต่อฮะโอ้โห อยากไม่ได้ฮะทุกคน ขอสวยๆมาแต่ทุนนะ โอ้โหสูตรฟันโบนัสของเราไม่ได้เรื่องเลยนะ โอเคครับก็กลับไป ก้าวใหม่แล้วกันนะทุกคนเริ่มใหม่อุ้ยเดี๋ยว ไม่ได้กด ไป10 ครั้งนะ วนไปอีกรอบแล้วกันนะทุกคน แต่ bet น้อยๆนี่บวกมากนะทุกคนดู bet 9 บาทนะมันแจก bet น้อยนะทุกคน การไล่ bet แค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วนะว่าไม่ควรอัพ bet สูงนะแอดก็จะไม่ไปนะไปแค่15พอแล้วกัน นี่ดูทุกคน ดู bet น้อยๆนะฮะ น้อยๆแต่มาไปน้อยๆดีกว่านะ สวยครับ โอ้โห มงกุฎมาอยู่ข้างหน้าหมดเลยฮะไม่ได้นะ เบ็ด9 บาท อุ้ย12ไม่มาเหมือนเมื่อกี้เลยฮะ เรียบร้อยฮะ โอ้โหโบนัส อีกสักรอบ15มาไหม15ขอหน่อยหนักๆได้ไหมแบบนี้โอ้โหได้3ต่อไหมไม่ต่อ โอ้โหองุ่นช่องแรกไม่ลงนะทุกคน แต่9 บาทมาดีกว่าเพื่อนนะเมื่อกี้ โอ้โหโบนัส2แล้วยังไง ไม่เห็นบวก พอได้แต่โล่ อุ้ยมงกุฎ อู้ไม่ลงทุกคน โอ้โหมงกุฎสามเหลี่ยมอะเห็นไหม เอาไป15ดันยาวกดเองฮะ ไม่หวังอะไรฮะหวังแค่ทุนก็พอครับจังหวะนี้เมื่อกี้บวกมาก็แค่2 เท่าเลยนะ400 กว่านะ นี่แอดว่าน่าจะแบบ โบนัส2ไม่แล้วก็ โบนัส2แล้วก็ว่าวหมดเลยนะทุกคนตอนนี้ โอ้ จะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ยผมไม่รอดแล้ว ไม่รอดแล้วฮะเพื่อนๆ เจ๊งเห็นนะโอ้โหเรียบร้อยนะโบนัส2รอบ แล้วดูมันดูดคืนนะฮะแล้วโบนัสมาไม่ได้อะไรนะ ยอมรับว่าเกลือนะฮะทุกคนโบนัส2รอบแต่ว่าเจ๊งนะฮะ ปกตินี้ หรือว่าแอด ทำสูตรมั่ว นะปกติต้องบวกนะครับโบนัสต้องบวกนะทุกคนอันนี้เจ๊งเฉยเลยนะ โอเคครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับคลิปนี้นะโบนัส2นะหน้าปกสวยมากนะก็อย่าด่าก็อย่าว่ากันนะก็มัน2จริงๆนะโบนัสเข้า2นะทุกคนก็กราบสวัสดีครับผม